จงมีความสุขกับสิ่งที่คุณมี หากวันนี้คุณรู้สึกไม่พอใจกับชีวิตของตัวเอง ลองฟังเรื่องนี้ให้จบก่อนครับ เรื่องนี้อาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีอีกาตัวหนึ่งที่รู้สึกไม่พอใจกับชีวิตของตัวเองเลย มันร้องไห้อย่างเสียใจ เพราะรู้สึกว่าไม่มีใครรักมันเลย น้ำตาของมันหยดลงบนแก้มของพระภิกษุที่นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ พระเงยหน้าขึ้น แล้วถามว่า เจ้าร้องไห้ทำไมล่ะอีกา อีกาตอบทั้งน้ำตา ไม่มีใครรักข้าเลย ทุกคนรังเกียจ ขับไล่ ข้าไม่มีค่าอะไรเลย บางครั้งข้าก็คิดว่า ตายไปคงดีกว่ามีชีวิตอยู่แบบนี้ พระภิกษุได้ฟังแล้วก็พูดอย่างอ่อนโยนว่า เจ้ารู้ไหม ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นอะไร แต่มันอยู่ที่ว่าเรารู้จักพอใจกับสิ่งที่เรามีหรือเปล่า แต่คำพูดนั้นอีกาก็ยังไม่เข้าใจ มันยังคงร้องไห้ต่อไป พระจึงพูดขึ้นว่า เอาอย่างนี้สิ เจ้าบอกข้ามาสิ อยากเป็นอะไรที่สุดในโลก อีกายิ้มทั้งน้ำตา ข้าอยากเป็นหงส์ ขาวสะอาด งดงาม ที่ใครๆก็รัก พระกล่าวว่า ได้ แต่ก่อนที่ข้าจะทำให้เจ้าเป็นหงส์ จงไปถามหงส์ก่อนว่าเขามีความสุขจริงหรือไม่ อีกาบินไปหาหงส์ในสระน้ำ ท่านช่างงดงาม ทุกคนรักท่านแน่ๆ หงส์ตอบด้วยรอยยิ้มบางๆ ไม่หรอกเพื่อนเอ๋ย โลกนี้มีสีมากมาย แต่ข้ามีแค่สีขาว บางครั้งมันก็เหงา ข้าคิดว่านกแก้วน่าจะมีความสุขกว่าข้ามาก อีกาได้ยินดังนั้น หัวใจของมันเงียบไปชั่วขณะ มันจึงบินต่อไปหานกแก้ว เจ้าช่างมีสีสันสดใส เจ้าคงเป็นนกที่มีความสุขที่สุดแน่ๆ นกแก้วตอบ ไม่เลย ข้ามักถูกจับขังในกรง ถึงจะสวยแต่ก็ไม่มีอิสระ ข้าว่านกยูงต่างหากที่มีความสุขที่สุด อีกาจึงบินไปหานกยูงในสวนสัตว์ นกยูงงดงาม มีคนมากมายรุมดู หลังจากผู้คนจากไป อีกาเข้าไปถามว่า เจ้าคงเป็นนกที่มีความสุขที่สุดในโลกแน่ๆใช่ไหม นกยูงถอนหายใจแล้วพูดว่า ข้าเคยคิดแบบนั้น แต่เพราะความงามของข้าเอง ข้าถูกขังอยู่ในกรง คนยังเด็ดขนข้าไปทำของประดับ มันทั้งเจ็บทั้งเหนื่อย บางครั้งข้าคิด ถ้าได้เป็นอีกาเหมือนเจ้า บินได้อย่างอิสระ คงมีความสุขกว่านี้มาก อีกานิ่งไปแล้วบินกลับมาหาพระภิกษุ ข้าเข้าใจแล้ว ข้าไม่อยากเป็นใครอีก ข้าขอเป็นแค่อีกาอย่างที่ข้าเป็นก็พอ พระยิ้มและพูดเบาๆว่า เจ้าพบคำตอบแล้ว ความสุขที่แท้จริง ไม่เคยอยู่ไกลจากเราเลย มันอยู่ในใจของคนที่รู้จักพอในสิ่งที่ตัวเองมี ข้อคิดจากเรื่องนี้ หลายครั้งที่เรามองคนอื่นแล้วรู้สึกว่าพวกเขาดีกว่าเรา แต่ลืมเห็นคุณค่าของสิ่งที่ตัวเองมี จำไว้นะ คนที่มีความสุขที่สุด ไม่ใช่คนที่มีทุกอย่าง แต่คือคนที่พอใจในสิ่งที่มีอยู่แล้ว ถ้าเรื่องนี้ตรงกับใจคุณ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไป ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเตือนใครอีกคนให้รู้ว่า ความสุขอยู่ที่ใจเราเสมอ